จากการทบทวนความรู้ นักเรียนหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจ อย่างนั้นเรามาลองทำโจทย์ปัญหากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์ O-Net ในเรื่องของบทประยุกต์เกี่ยวกับร้อยละนะคะ ข้อแรกนะคะ ตู้เย็นเครื่องหนึ่งติดราคา แปดพันเก้าร้อย บาท ในช่วงโปรโมชั่น ร้านค้าให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าสุทธิ ซึ่งจุ๋มซื้อตู้เย็นเครื่องนี้ในราคาโปรโมชั่น ของทางร้านค้า จุ๋มต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใด วิธีทำนะคะ หลังลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตู้เย็นราคาเท่าใด นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหา เพราะฉะนั้นเราจะได้รับส่วนลดหาได้จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคา แปดพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณ แปดพันเก้าร้อย บาท จะได้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ต่อไปนะคะ ราคาสุทธิของตู้เย็น เกิดจากราคาตู้เย็น ลบราคาส่วนลด เพราะฉะนั้นเราจะหาราคาสุทธิได้จาก แปดพันเก้าร้อย บาท ลบ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งจะได้ราคา แปดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ซึ่งผู้ซื้อเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาสุทธิของตู้เย็น เพราะฉะนั้นจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคา แปดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งจะได้ว่า เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย คูณ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท นั่นคือ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท นี่คือราคาที่จะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเราจะต้องจ่ายทั้งหมดเท่าใดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดเราจะต้องจ่ายราคาตู้เย็นสุทธิ แล้วก็ต้องจ่ายราคาภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า แปดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท บวกกับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่ายทั้งหมด เก้าพันสี่สิบหกจุดแปดห้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อเดิมแต่เราจะมาลองวิธีที่สองดู วิธีที่สองนะคะ หลังจากลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตู้เย็นราคาเท่าใด อ่ะ เราให้ราคาตู้เย็นเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตู้เย็น เพราะฉะนั้นจะหาราคาสุทธิได้จาก หนึ่งร้อย ลบ ห้า จะเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตู้เย็น เพราะฉะนั้นราคาสุทธิของตู้เย็นจะเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเราหาได้จาก เก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ แปดพันเก้าร้อย บาท จะได้เท่ากับ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ดาวเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง ปีนี้บริษัทขึ้นเงินเดือนให้ดาว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เธอได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท อยากทราบว่าปีที่แล้วดาวได้รับเงินเดือนเดือนละกี่บาท วิธีทำนะคะ สมมุติว่าปีที่แล้วดาวได้รับเงินเดือนเดือนละ x บาท ดาวได้เงินเดือนเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ x เพราะว่าเราให้ x เนี่ยเป็นเงินสมมุติที่ดาวได้รับเงินเดือนแต่ละเดือน จะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ x เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย x เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท อ่ะหาคำตอบได้จาก อ่ะย้าย หนึ่งร้อย ไปคูณ ย้าย สิบสอง ไปหาร จะได้ค่า x ก็คือ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ข้อถัดไปนะคะ มีผู้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลจำนวน ห้าร้อย คน ร้อยละ สามสิบ ไม่ใช่เด็กนักเรียน บรรดานักเรียนที่เข้าชมเป็นนักเรียนชั้นป หก จำนวนร้อยละ สามสิบ นักเรียนชั้นป หก ที่เข้าชมร้อยละ หกสิบ เป็นนักเรียนชาย จงหาว่ามีนักเรียนหญิงป หก กี่คนเข้าชมการแข่งขันฟุตบอล วิธีทำนะคะ มีผู้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอล ห้าร้อย คน ร้อยละ สามสิบ ไม่ใช่นักเรียน ดังนั้นนักเรียนที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลจะคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอล จะเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย คน เพราะฉะนั้นจะได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าร้อย คน อ่ะ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ห้าร้อย ซึ่งหาคำตอบได้ว่า สามร้อยห้าสิบ คน ซึ่งนั่นคือจำนวนนักเรียนที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลค่ะ ต่อไปนะคะ บรรดานักเรียนที่เข้าชมเป็นนักเรียนชั้นป หก จำนวนร้อยละ สามสิบ จำนวนนักเรียนป หก ที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอล จะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยห้าสิบ คน นั่นคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามร้อยห้าสิบ คน จะได้ว่า สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สามร้อยห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนป หก ที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอล หาคำตอบได้แล้วก็คือ หนึ่งร้อยห้า คนค่ะ อ่ะ ขั้นต่อไป เขาบอกว่านักเรียนป หก ที่เข้าชมร้อยละ หกสิบ เป็นนักเรียนชาย ดังนั้นนักเรียนหญิงจะเท่ากับหานักเรียนหญิงได้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิงคือ สี่สิบเป เปอร์เซ็นต์ หานักเรียนหญิงป หก ที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลได้จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้า คน เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับ หนึ่งร้อยห้า เกิดจาก สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งหาคำตอบได้คือ สี่สิบสอง คน ซึ่งนั่นคือสรุปว่านักเรียนชั้นนักเรียนหญิงชั้นป หก ที่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอล คือ สี่สิบสอง คนค่ะ
หากนักเรียนอยากมีความเข้าใจมากกว่านี้ ให้นักเรียนฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูแม็กก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ